สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมต้นปรวรรตนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ มา ทำโจ๊กนะครับ มาทำโจ๊กเฮ็ดให้ ลูกหมูก่อนหย่านมเนาะครับพี่น้อง ก็ ช่วงนี้ก็ใกล้ใกล้จะได้หย่านมแล้วนะครับ จะ มื้อนี้ก็อีกเหลืออีกบ่กี่วันนะครับ เอ่อ เพราะว่า ช่วงก่อนก่อนนะครับ ช่วงก่อนก่อน หย่านมไปมันจะมีปัญหาเนาะครับสำหรับของผมนะ มีปัญหาเราต้องมาฝึก กินอาหารใหม่นะครับ บางตัวบางตัว แล้วก็ผม เปลี่ยน ตอนนั้นก็บ่ได้ให้อาหาร เลียรางนะครับ ผมไป ก็มีอาหารเบอร์หนึ่งผมก็ให้อาหารเบอร์หนึ่งไป มันก็ เขาจะกินบ่ค่อยดีนะครับพี่น้องก็หนึ่ง อาหารเบอร์หนึ่งมันจะนมผงมันจะบ่ บ่มีหรือว่ามัน เขาผสมมาน้อยนะครับ กลิ่นจะบ่ค่อยหอม แล้วก็ ปัญหามันคือตอน ตอนหย่านมลูกหมูบางตัวจะบ่กินบ่กินเลยนะครับ ฮอด ฮอดเป็นอาทิตย์นะครับ เป็นอาทิตย์ผมก็สังเกตเบิ่งตัวนั้น เหมือนจะไปกินแต่ว่าบ่บ่กินนะครับ คือรอบก่อนนี่ผมมาเฮ็ดเฮ็ดโจ๊กนะครับ นี่ มาเฮ็ดโจ๊กให้มันเหลวๆนะครับ ก็ ผู้ใดมีนมผง หรือว่านม นมรสจืดนะครับเราก็สามารถเพิ่ม เพิ่มให้ได้นะครับ คือว่า ให้ มีรสมีมีกลิ่นหอมของนมแล้วก็มีมีมีรสของนมนะครับ แล้วก็อันหนึ่งก็ เป็นกล้วยสุกนะครับ กล้วยสุกก็จะกินดีคือกัน สำหรับ ผู้มีปัญหา คือผมนะครับ ปัญหา จาก เอ่อ ลูกหมูบ่ค่อย กินอาหารดีเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ มันมันจะเฮ็ดให้ ช่วง ช่วงนั้นมันมันมันจะ ซูบผอมลงเห็นได้ชัดนะครับ บางตัวก็จะป่วยเลยนะครับ การต้านทานต่อโรค ช่วงนั้นเขาก็ภูมิภูมิตกแล้วก็โรคก็ อย่างอื่นมันก็จะ แทรกนะครับ เพราะว่าเขาอ่อนแอ บ่ว่าจะเป็น หลายหลายโรคนะครับ คือ ก็ อันดับแรกแรกคือ ลำไส้อักเสบนะครับ คือว่า เขาบ่ได้หัด กินอาหาร แล้วก็เขาจะกินบ่ค่อยดีนะครับ คือลำไส้เขายังรับบ่ทันได้เนาะครับ จาก จะกินจากนมแม่หักดิบเลย มาเป็นอาหารเม็ดเลยนะครับ เขาก็เหมือนจะฝึกบ่ทันได้เก่งเนาะครับ การกินอาหารบ่ทันได้เก่ง มันจะให้เป็นลำไส้ได้ แล้วก็โรคอย่างหนึ่งก็คือถ่าย ถ่ายเหลวเนาะครับพี่น้อง ผมก็คิดว่าเกษตรกรหลายหลายท่านต้องประสบปัญหานี้เนาะครับ ลูกหมูถ่ายเหลว นี่ผมก็กะ กะ ไอ้ เพิ่งแก้ปัญหาหายเนาะครับ คือถ่ายเขานี่ มันมีคอกนี่เริ่มเป็นถ่ายเหลวนะครับ ก็แก้ปัญหา นี่บ่ได้ฉีดยาให้ลูกนะครับ คือแก้ปัญหาจากแม่หมูนะครับ แก้ปัญหาจากแม่หมู ลูกเรา เราถ้าบ่จำเป็นก็บ่ บ่ บ่อยากฉีดนะครับ บ่อยากอันนี้กับลูกหมู เพราะว่าบางเที่ยบางทีมันเกิดปัญหาจากแม่เนาะครับ เกิดปัญหาจากแม่แล้วมัน ถ้าแก้ปัญหาลูกมัน มันจะบ่หายเนาะครับ นี่ครับสังเกตเบิ่ง เขาจะกินดีเนาะครับ ถ้าเราเทอาหารเม็ดซื่อซื่อเขาก็จะบ่กินเท่าใดเนาะครับ แต่ว่าเราก็ ตัวนี้เป็น เป็นหยังน้อ เพิ่นคือบ่ไปนำหมู่ เราก็ฝึกให้ อีกบ่กี่วันเราก็ได้ต้องหย่านมเนาะครับพี่น้อง มันก็สำคัญนี่ตอนหย่านมเนาะครับ เห็นสมบูรณ์แข็งแรงดีดีแบบนี้ ถ้าไปหย่านมหักดิบเลย บางตัวก็จะซูบผอมลงไปแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ผมเห็นรุ่นพี่ผมเอา เอากล้วยสุกนะครับ เอากล้วยสุกให้กินก็ ก็กินดีคือกัน ก็ สมนมผงแหน่เล็กน้อยนะครับ หลายหลายอย่าง เราจะเสริมวิตามินลงไปในอาหารเลยก็ได้ครับ ก็วิตามินตามท้องตลาดทั่วไปเนาะครับ มันก็จะมีวิตามินหลายหลายตัวสำหรับหมู ลูกหมูเนาะครับ ผสมน้ำผสมอาหารให้กิน นี่ครับ เราก็ขยันเฮ็ดเอาตอนช่วงจะหย่านมนี่ล่ะครับ ก็ถ้าเขากินเก่งแล้วเราก็จะ จะให้บ่ต้องเฮ็ดนะครับ บ่ต้องเฮ็ดโจ๊กให้ เราก็เฮ็ดแค่ ก็เทแค่อาหารเรี่ยรางให้กินก็พอแล้วครับ บางคนก็จะถามว่าเป็นหยังคือบ่ทันได้ตัดหางเนาะครับ ผมก็รอตอนเทื่อเดียวนะครับ เหมือนจะเขาจะยังตัวน้อยอยู่ผมก็บ่ บ่ทัน เอาง่ายง่ายว่าเวลามันบ่ทันได้มีว่าจะมาตอนนะครับพี่น้อง ก็รอ รอตอน รอบเดียวเลยก็บ่เป็นหยังนะครับ ก่อนจะหย่านม หรือว่าหลังหย่านมไปแล้วค่อยตอนก็ได้ครับ เพราะลูกหมู หมูเราก็บ่ได้ บ่ได้ขายอยู่แล้วเนาะ ก็ ลูกหมูเราบ่ได้ขายอยู่แล้วก็เพียงแต่ว่าเรา เอา ตอนเวลาใดก็ได้เนาะครับ บ่จำเป็นต้องให้ ให้แผลหาย เพราะว่าเราต้องอนุบาลเองอยู่แล้ว แล้วก็ ก่อน ก่อนผมจะ จะตอนช่วง ช่วงว่าจะตอน เวลาก็ว่าง แต่ว่าลูกหมูเขา เขาถ่ายเหลวนะครับ ผมก็เลยบ่ได้ตอนเลย มันก็ปล่อยระยะเวลา มาไกลเติบ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เราก็เลี้ยงเอง นี่ เราให้กินแค่เช้ากับแลงก็พอนะครับ สำหรับโจ๊ก หรือว่า จะมีสองถาดก็ได้นะครับ สองถาด ถาดหนึ่งจะเป็น ถาดอาหารแห้งนะครับ อาหารแห้งเราก็ใส่ไว้เพื่อเป็นการฝึกเขาเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องโจ๊กนี่เราต้องเฮ็ด ให้ นี่ครับ สำหรับไอ้แม่ที่เฮ็ดแผลไปเนาะครับ เฮ็ดแผลไป แผลเริ่มตื้นขึ้นมา ใกล้จะเป็นปกติแล้วครับ เบิ่งภายนอกเนาะครับ เบิ่งจากขาแล้วก็ บวมน้อยลง เกือบจะปกติแล้วนะครับ สาวน้อยนี่ก็ขึ้นรอบสามแล้วครับพี่น้อง รอบหน้า ทำการผสมได้เนาะ ครับ เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับ ใกล้ๆจะหย่านมแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ